สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับวันนี้ลูกค้า TOYOTA FORTUNER เข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่างนะครับเลือกใช้เป็นโช้คอัพชุดนี้ครับ YSS DTG กระบอกเหลืองนะครับตัวนี้จะเป็นวาล์วแปรผันอัตโนมัตินะครับใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะนั่งเยอะนั่งน้อยขับเร็วขับช้านะครับเทคโนโลยีวาล์วแปรผันที่อยู่ในตัวโช้คนะครับจะปรับให้การทำงานเนี่ยเหมาะกับการทำงานในขณะนั้นได้อย่าง real time เลยนะครับลูกค้าไม่จำเป็นจะต้องนั่งก้มปรับเองให้เสียเวลานะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับบริการติดตั้ง set up และตั้งศูนย์ให้แบบครบจบในที่เดียวนะครับ นอกจากนี้นะครับลูกค้ายังมีการเปลี่ยนนะครับ ตัวอะไหล่ส่วนอื่นนะครับ ที่เกี่ยวข้องอย่างเช่น ลูกหมากคันชักนะครับ และลูกหมาก rack นอกนะครับ ผมลูกหมาก rack ในลูกหมาก rack นอกนะครับ ซึ่งทางร้านของเราจะให้บริการเป็นตัวตอง 5 แท้นะครับ Made in Japan นะครับ ตัวนี้จะคุณภาพดีมากๆนะครับทนทานใช้งานได้ยาวนานนะพร้อมบริการติดตั้ง set up ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดที่ใช้รถยนต์ TOYOTA FORTUNER นะครับอยากเข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่างนะครับสามารถเรียนเชิญได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองนะครับหรือจะเป็นรถยนต์ปีไหนรุ่นไหนนะครับโทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0865691915 ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับนะครับ สวัสดีครับ